ม่วงเหมือนแม่เหมือนเพิ่งให้นะ อืม โอ้ยใครอะจอนอ๋อพี่จอน
อ๋อ สวัสดีครับ นี่พี่บุ๋มก็มาดู จอห์นพี่ออม นี่
ไม่เป็นไรวันนี้แค่มาอวด มันม่วงเฉยๆอืม แล้วมันคางตลอดเลยไงก็เลยแบบว่าเออนานๆทีมันจะคางอะไรเงี้ย เนี่ยมาอีกอะ ได้ยินเสียงไหม ได้ยินไหม เออสงสารมันนะ ดูดิสงสารมันมากเลยอะ หืม เป็นไร หิวข้าวเหรอ เป็นไร เนี่ยมันบอกว่าทำได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยทุกคน หน้ามันเลยอย่างเงี้ย คือแบบว่า ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน้านะทุกคนมัน เนี่ยมันทำหน้าอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ย เป็นไรหึ เป็นอะไรเป็นอะไร เป็นไร เอาหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาดู อยู่ที่เนี่ยถ้ามันเป็นฮีทเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ อันนี้มา โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นี่ นี่ เนี่ยน้องมันจะเนี่ย ไหนเห็นไหมมันไม่ร้องแล้ว สวัสดีครับทุกคน เนี่ยเนี่ย เป็นไรเป็นไรเอ๊ะฮะเป็นอะไร คือ คือมันร้องตลอดเลยเวลามันเป็นมันเป็นฮีทอะมันจะไอ้นี่ไง มันจะร้องตลอดแล้วเราบอกมันจะ ตลอดเลย นี่ เป็นไงมันม่วงน่ารักไหม ทุกคนมันน่ารักนะ เฮ้ ฮันน่าฮันน่ามาดูด้วย ทุกคนได้ข่าวว่า ฮันน่าก็เลี้ยงแมวเหมือนกันใช่ไหม นี่ อุ้ย เขาเรียกว่ายายปุ๋ยยายปุ๋ยมาดูด้วย <laughs> ยายปุ๋ยมัน หยุดหยุดอะไรฮะน่ะ นี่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  นี่ ที่ชื่อมันม่วงเพราะว่าจมูกสีม่วงเห็นปะ เห็นจมูกไหม อ่าหนูชื่อมันม่วงเพราะหนูอะจมูกสีม่วง หนูก็เลยชื่อมันม่วงเข้าใจปะ หนู <laughs> ดูเหมือนว่า มัน มันไอ้นี่ จบไม่ได้บอกใคร เอาเหรอ ขอโทษแล้วกัน <laughs> ขอโทษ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  ล้อเล่นวันนั้นตุ๊กตาแมวปะล่ะใช่ปะ เห็นนั้นเห็นนั้นเห็นซื้อตุ๊กตาแมวมาใช่ไหมไม่ใช่แมวจริงหรอก เนี่ย หนีหนี อย่าหนีดิอยู่ด้วยกันกันดิ หรือมันรำคาญผมอะ มันก็บอกว่าร้องแบบว่า โฟร์ทอย่ายุ่งออกไปออกไป ใช่ใช่ ใช่ใช่ตุ๊กตาใช่ตุ๊กตาแมวไงวันนั้นตุ๊กตาสีขาวๆหน่อยปะ อืมตุ๊กตาสีขาวอะไรเงี้ย ดูดิดูดิทุกคนมันร้องแบบว่า น่าสงสารมันมากเลย น้อง เดี๋ยวดิยายปุ๋ยอยู่ปะเนี่ย ยายปุ๋ยยังนั่งดูอยู่อ่ะ ยายปุ๋ยจอยไลฟ์เป็นเปล่า เป็นหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวจะกดกดอ่ะกดดูดิ
ยายปุ๋ยแต่ให้มาแป๊บเดียวนะ นี่นี่
อะไรอีโฟสแกนินทาฉันเดี๋ยวก่อน
เอาเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนฉันกลับถึงบ้านก่อน
โอ้โหตาย เนี่ย มันม่วงมันร้องอ่ะ
มันร้องไงมันเป็นฮีทไง
เออมัน
ต้องทำหมันน่ะ
โอ้ย
เออ
โอ้ยทำไมแม่เข้ามาแล้วคนดูสี่หมื่นเลยอ่ะ เมื่อกี้ยังสาม
อ้าวเธอไม่รู้เหรอ
เลย โอ้
เธอเธอไม่รู้ซะแล้ว เธอไม่รู้แล้วเธอตกกระป๋องแล้วตอนเนี้ยเธอไม่รู้เหรอ
ตาย
ฮะ
โอ้ย
ตกกระป๋องแล้วจ้ะเตรียมกระป๋องอยู่เลย หากระป๋องเข้าไปอยู่เลยเธอตกแล้วจ้า
โห
เธอตกกระป๋องแล้วจ้า
แล้วทำไม อะไรนะที่เล่าให้ฟังอ่ะ
ว่า อะไร อะไรเล่าอะไร
ที่
อ๋อ
ต่องานอ่ะ
เออ ก็ก็เธอจะคิดเปอร์เซ็นต์ไงเออฉันก็ต้องแอบติดต่อไงฉันจะไม่บอกเธอไง ดู
คนไม่
ดูอีม่วงขับดู
ซื้อหรอก คนไม่ซื้อหรอกหน้าแม่ไม่ได้ใส่จริงใส่ฟิลเตอร์
อะไร ฉันไม่เคยใส่ฟิลเตอร์เธอนั่นแหละใส่เนี่ยดูสิวอกเลยฉันไม่เคยใส่นะจ๊ะฉันหน้าสดตลอดเลยฉันไม่เคยแต่งหน้าด้วยหน้าฉันน่ะธรรมชาติจ้า
เอา เธอ ดูเอา เธอถอด
เธอหน้าใส่ฟิลเตอร์ดูหน้าเธอก่อน
ถอดเธอให้ดู
ทั้ง
เอาใส่ว่า
ดู ดูดูหน้าเธออะดูดูหน้าฉันสิดูดูดูนี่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 เขาเรียกสวยธรรมชาตินี่ไม่ได้ต้องแต่งหน้าไม่ต้องถ่ายฟิลเตอร์อะไรเลย
แหมวัน
ไม่ชอบนะ
นี้ยังเห็นไปฉีด ได้อยู่เลย
อะไรฉันไม่เคยฉีดหน้าเธอจะบ้าเหรอฉันอ้วน เออ ฉันทำแค่ยกกระชับหน้าอะไรอ่ะของของอะไรอ่ะอะไรนะยี่ห้ออะไรนะลืม
เอา
ยี่ห้ออะไรนะ
พูดเดี๋ยวเขายังไม่ได้จ่าย
เดตินี่ฉันทำเดตินี่จะบ้าเหรอฉันฉันทำที่เดตินี่นะหน้าฉัน
โอ๊ ยจะคุยกับคนดูไม่จะคุยกับแม่
เออไปก็ได้ว่ะ เออแล้วอย่ามาเรียกนะ ออกยังไงวะเนี่ย
โอ้โห
ออก ยังไงวะ
ไปแล้ว
กดสิ มันไล่แล้วเนี่ย
กด กดยัง
มันไล่เดี๋ยวเราไปแฉมันใน
ไง
ติ๊กต็อก ดีกว่า
กดยังไงอ่ะ อ้าว แม่กดออกเองผมกดไม่เป็น
ก็อ่ะดูคนดูหายเลยจากสี่หมื่นสองหรือสามหมื่นเก้าดูสิ ผมตก กระป๋องของจริงอะเนี่ย ทุกคน อ้าว ดูดิขนาดมันม่วงยังด่าผม หรือว่าเอ้าเอ้าเอ้าอย่างนี้ ใช่ไหมมันม่วง เนาะ
ตกกระป๋องกันนะพี่โบ๊ทตกกระป๋องกันนะ เห็นไหม ขนาดมันม่วงยังไม่เมินผมเลย ลองดูสิทุกคน แค่นั้นแหละมาไลฟ์แค่นั้นแหละเดี๋ยวไปละ บ๊ายบาย แม่ ถามไหมเจอกับแม่
แม่งอน อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าด่าอย่างเดียวนะ เดี๋ยวจะ
หาว่าไม่ใช่ไม่ใช่ด่าเดี๋ยวจะหาว่าเป็นแบบว่าเด็กแบบว่าไม่ไม่มีแบบว่าสัมมาคารวะเป็นเด็กที่แบบว่าเออพูดจาไม่ดีกับแม่นะที่จริงอ่ะแม่ผมอ่ะเลี้ยงผมมาเป็นเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนเลย
นะ ผมรู้สึกโชคดีมากเลยนะที่เออแม่เลี้ยงผมมาอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแล้ว ตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นกับแม่ปกติอะไรเงี้ยเหมือนเพื่อนกันเลยแบบว่าเวลาพูดก็ไม่ได้พูดแบบว่าสุภาพอะไรเหมือน เอ่ออย่างบางคนจะเรียก แทนตัวเองว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยเรียกเรียกเรียกหมายความว่า
อ่าแทนตัวเองว่าหนูอะไรเงี้ยผมก็ผมก็เรียกว่าโฟร์กับโฟร์กับแม่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออไม่ไม่ได้ห่างเหินกันมากแล้วดูสนิทกันมากอะไรเงี้ยแล้วแม่ผมอ่ะที่เห็นเป็นคนเฮฮาอย่างงี้นะเขาเป็นคนเก่งนะเขาเป็นคนที่เออ เขาเป็นคนทำงานตอนตอนที่ผมแบบว่าเอ่ออยู่แบบว่ามัธยมอะไรเงี้ยเขาทำงานหนักมากครับแล้วเขาเขาเป็นคนเก่งมากคนหนึ่งนะไม่ใช่แค่พูดเก่งนะเขาก็ทำงานเก่งทำงานนู่นนี่นั่นขายของทำอะไรอะไรเงี้ยเลี้ยงดูผมมาอะไรเงี้ยต้องขอบคุณนะเนี่ยเห็นไหมชม ชมเนี่ย ชมเสร็จแล้วพอแล้วปิดไลฟ์บ๊ายบาย เดี๋ยวจะหาว่าเออเนี่ยเป็นเด็กไม่มีมาเออแบบไม่มามีมารยาทเป็นเป็นเด็กแบบว่าเออชอบ ชอบพูดกับแม่ไม่ดีอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าเออมันเป็นแบบว่า nature ของครอบครัวผมอะไรเงี้ยอืม บ๊ายบายไปละ เดี๋ยวไว้ว่างๆมาอวดมันม่วงตอนนี้มันเป็นฮีทอยู่เดี๋ยวให้แม่พาไปทำอะไรสักอย่างไม่รู้ต้องไปหาหมอหรือเปล่าบ๊ายบาย